เขาจะสร้างท่อน้ำยางใหม่ นะครับให้ สามารถ ไหลได้ดี นะครับเราไม่ต้องไปกรีดเบียดนะครับในหน้าแล้งเนี่ย นะครับหน้าเขาจะก็จะชุ่มชื้นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้เป็น น้ำยางมีดเดียว ครับของกรีดเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูความเข้มข้นของน้ำยางกัน นะครับว่า เอ่อ หน้าแล้งวันนี้ความเข้มข้นจะมีขนาดไหน นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมา พูดถึงเรื่องน้ำยางนะครับว่า ช่วงแล้งเนี่ยน้ำยางไหลได้ยังไงนะครับเพราะว่า ไม่ใช้ตัวนี้ ครับตัวนี้เป็นอะมิโนพลัส นะครับเป็นนวัตกรรมใหม่ของ วงการเลยนะครับก็คือตัวนี้นะครับ มีสารอาหารครบถ้วนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรอง นะครับแล้วก็ธาตุเสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับมันก็จะมีตัวของ โกรทฮอร์โมนนะครับช่วยขยายท่อน้ำยาง นะครับแล้วก็แคลเซียมเนี่ยเขาจะช่วยในการสร้าง ท่อน้ำยางใหม่ นะครับเห็นไหมครับตรงเนี้ยนะครับ นี่ เขาจะสร้างท่อน้ำยางใหม่ นะครับให้ สามารถ ไหลได้ดี นะครับเราไม่ต้องไปกรีดเบียดนะครับในหน้าแล้งเนี่ย นะครับหน้าเขาจะก็จะชุ่มชื้นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับอันนี้เป็น น้ำยางมีดเดียว ครับของกรีดเมื่อเช้านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูความเข้มข้นของน้ำยางกัน นะครับว่า เอ่อ หน้าแล้งวันนี้ความเข้มข้นจะมีขนาดไหน นะครับ ครับผม นี่นะครับแล้วก็ อันนี้เป็น ยางอยู่ที่สามมีด นะครับ ถอยมานิดนึง อาจจะใส่ลำบากนิดนึง นะครับนี่คือยาง น้ำยางสี่มีด ในหน้าแล้ง ครับผม อ่าเดี๋ยว นิดนึงครับ ห <laughs> ล่นหล่นหล่น มานี่มานี่ ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ อาจจะ <laughs> เยอะไปหน่อยเดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ก็ไหลดีเช่นกัน นะครับต้นนี้อาจจะสมบูรณ์ นิดนึง นะครับ ดูความเข้มข้นของน้ำยาง ครับก็ถือว่าใช้ได้ใน หน้าแล้งนี้ อันนี้คือน้ำยางอีกต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้นนั้นอ่ะมันจะเล็กๆนิดนึง นะครับ เราก็ใช้ต้นโน้นอ่ะ มาเปลี่ยนกับถ้วยนี้ นะครับ แล้วทีเนี้ย ตัวเนี้ยนะครับ เราสามารถที่จะพ่นได้แม้แต่หน้าแล้งหรือ อทุกฤดูกาล นะครับ ก็ สนใจก็ทักทายกันมาได้นะครับ อะมิโนพลัส สารอาหารพิเศษ สำหรับยุคนี้เลย โอเคครับ